เครื่องพร้อม สาไม่เคยทำนะ แต่จะทำดู อันนี้หอมพริก ตะไคร้ เอาตามที่เพื่อนลงไว้ในช่องพี่ยูไว้เลย ไข่มด แต่มีตัวติดมาด้วยขี้เกียจเลือกแล้วเอาอย่างนั้นเลย มีไข่ เครื่องปรุงน้ำปลา น้ำปลาร้าชูรสมาทำกันเลยจ้ะ ว้าวหลายยายห้าง มาทำขา หมกไข่ มดแดงกันดีกว่า เครื่องนะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ใส่เสียไม่ค่อยชอบไหว <laughs> ขอบคุณนะที่เข้ามาชมช่องสาวสาวใต้ในเครื่องมีพริกตะไคร้หัวหอม มดแดง นี่มดแดงใส่เลยเนาะ ใส่หมดดีไหม ใส่ใส่หมดดีไหม แค่นี้พอ ที่เหลือค่อยว่ากัน มันเยอะเกิน ครึ่งโลอะ ใส่น้ำปลาร้าสองช้อน สองช้อนล้นๆ น้ำปลาสักช้อนพอ น้ำปลาหนึ่งช้อน เดี๋ยวเค็ม ชูรส ไข่ ทำทำตามที่เพื่อนทำนั่นแหละ สาไม่เคยทำนะของพวกนี้ เอาว่าเขาใส่อะไรบ้าง รสชาติเอาตามเราชอบ กับข้าวเนาะ ใส่ไข่สามฟองจ้า โคเลเลยคนเลยจ้ะ หอมเนี่ย หอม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 อะ สาวว่าใส่ไข่มดให้หมดดีไหม ใส่หมดเลยจ้ะ <laughs> เอาแบบจุกๆเน้นๆกันเลย หอมหอม ใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักไม่ใส่รวมเลยใช่ไหม หรือว่าเขาใส่บน ใบแมงลัก ไม่รู้ว่าใส่อย่างนี้ เออที่จริงเขาใส่ต้นหอมด้วยนี่วะ ใส่แค่นี้วะ มาห่อกันเลยค่ะ ว้าวหลาย ย้ายห่าง มองไม่ค่อยเห็นด้วย ดูใบตองของสาดิ จะได้ไหมเนี่ย จะห่อได้ไหมเนี่ย ซ้อนซ้อนไป ซ้อนซ้อนไปหลายๆอัน ให้ดูห่อเดียวพอนะ เดี๋ยวไปดูนึ่งกันเลยจ้ะ ทำห่อใหญ่ๆ จะรอดไหมนี่ มันย้อยอะ จะรอดไหมนี่ รอด รอดค่ะ นี่ไง เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูเป็นตอนนึ่งเลยจ้ะ สอง สอง สี่ได้หกอันนะ สารนึ่งอย่างนี้เลยจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูกัน สิบนาที
ทำมาแล้วก็มันออกมาอย่างนี้ และมันไม่อร่อย และมันไม่เป็นหมกไข่มดแดง สาก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นหมกหม้อเลยค่ะ เปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยน <laughs> สาทำเองสายังขำอ่ะ เราไม่เคยทำเนาะ เราทำไม่เป็น กลายเป็นหมกหม้อไข่มดแดงอร่อยมาก
กลายเป็นหมกหม้อเรียบร้อยสำหรับไข่มดแดง <laughs> เพราะสาทำห่อใบตองแล้วมันไม่ work มันไม่ work มันไม่อร่อย สาเลยมาทำใหม่ ใส่หม้อเลยจ้ะ หม้อนี้พันเปิดยากนะ อืม นี่ไง หมกหม้อไข่มดแดง รู้สึกว่ามันดีขึ้น น่ากิน สาทำเยอะด้วยเลย ทำเยอะ เลยเลย <laughs> หมกหม้อจากห่อใบตองกลายเป็น หมกไข่มดแดง ห่อใบตองกลายเป็นหมกหม้อไข่มดแดงนะจ๊ะทุกคน น่ากินมากค่ะ อร่อยแล้วค่ะ